สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภสุคนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวต่างแดนคือเก่าละจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเนาะค่ะ เรื่องน้องโกกิไม่ทนเดือด เจอกันที่ศาลเกิดอะไรขึ้น เกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่ยายนิวมาสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ คือว่าเพจยายอัญชันนะคะที่เคยโจมตีก้องวายุแล้วก็โจมตีทั้งค่ายโตเกียวมิวสิคเฮานั่นล่ะจ้ะ ยายอัญชันเราก็ได้โพสต์ว่าแบบนี้เนาะค่ะ นายสราวุธวารุณถ้ายังไม่ตัดอืมอวัยวะเพศนั่นแหละเนาะค่ะให้ไปเกณฑ์ทหารด้วยนะชวนพี่ชาย ไปด้วยอายุก็ย่างยี่สิบห้าปีแล้วแต่ไม่ไปเกณฑ์ทหาร ปัจจุบันทางแม่นกเพิ่นก็ได้ไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะไลฟ์สดแล้วเพิ่นก็หันกล้องไปทางน้องโกกิน้องโกกิปกติเราก็บ่ค่อยอั่นโมโหให้ผู้ใดเดะทีนี้เราก็สิ โมโหเนาะไผก็เป็นไผก็โมโหคือว่าเนาะค่ะเนาะ เราก็ว่าอีจุดๆๆแล้วก็เดือดดูเดือดเลยเนาะค่ะเนาะอย่าคิดว่าคุณอยู่ต่างประเทศสิเฮ็ดหยังก็ได้เด้อ น้องโกกิว่ารวบรวมเอกสารสิฟ้องนั่นล่ะจ้ะบ่แม่นว่าคุณน่ะสิอยู่ต่างประเทศคุณสิว่าไผก็ได้สิบูลลี่ไผก็ได้ มันบ่แม่นเนาะค่ะเนาะน้องโกกิก็กำลังปรึกษาทนายรวบรวมเอกสาร ที่สิฟ้องแน่นอนค่อนข้างดุเดือดเลยจ้ะ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้ะเป็นกำลังใจให้เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องยายนิวต่างแดนแหน่เด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย thank you ขอบคุณมากค่ะ